กรมประชาสัมพันธ์เชิญชวนน้องๆเยาวชนส่งคลิปผลงานเข้าร่วมประกวดในโครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์เทิดทูนสถาบันหลักของชาติระดับเยาวชนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ กรมประชาสัมพันธ์จัดโครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์เทิดทูนสถาบันหลักของชาติระดับเยาวชนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 สร้างกระบวนการรับรู้ข้อมูลที่ถูกต้องโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้มีความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทและพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ต่อสังคมไทยโดยให้นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายทั่วประเทศสมัครเข้าร่วมโครงการแบบทีมทีมละ 3 คนพร้อมอาจารย์ที่ปรึกษา 1 คนผลิตผลงานส่งเข้าประกวดในรูปแบบคลิปวิดีโอความยาว 1-3 นาทีในหัวข้อ 6 รอบพระชนมพรรษาอาณาราชร่มเย็นซึ่งจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อส่งเสริมความตระหนักในคุณค่าและความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ความเป็นไทย โดยสำหรับทีมที่ชนะเลิศจะได้รับทุนการศึกษา 100,000 บาทพร้อมประกาศนียบัตรรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้รับเงินรางวัล 70,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ 2 50,000 บาทและรางวัลชมเชย 20,000 บาทขณะที่มีรางวัล Popular Vote 10,000 บาทครับ ผู้สนใจสามารถติดตามรายละเอียดและสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 มิถุนายนนี้และส่งผลงานเข้าร่วมประกวดได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 26 กรกฎาคม 2567 ผ่านทางเว็บไซต์ของกรมประชาสัมพันธ์ prd.go.th ครับ